ราศีที่ในช่วงนี้เป็นจุดเปิดดวงชะตาพลิกดวงจากร้ายให้กลายดีได้แก่ ได้แก่ชาวราศีกันย์ฟันธงครับ ผมฟังแล้วก็ชื่นใจ อันที่จริงเนี่ยเราดูกันมายาว โดยเฉพาะดวงราศีกันเนี่ยตกมายาวนะ นับตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนปีที่แล้ว จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปีนี้เป็นห่วงเวลาของดวงราศีกันดูไงดวงก็ตก แต่พ้นจาก สามสิบ เมษายนเข้าปักแรกของเดือนพฤษภาที่ผ่านมาน่าจะดวงดีแต่มันยังดีไม่เต็มที่ เพราะดาวพฤษฎีพ้นจากมุมมรณะก็จริงแต่ดาวประจำตัวของชาวราศีกันคือดาวพุธยังจรอยู่ในมุมมรณะ จนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคือปักนี้ จึงจะพ้นจากมรณะเข้าเดือนสุภะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานี่ไงจุดที่บอกว่าจุดเปิดดวงชะตาอย่างแท้จริง แม้จะมีราหูเล็งอยู่แต่ดาวประจำตัวพ้นมุมมรณะแล้วมีกำลัง เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวประจำตัวของชาวราศีกันคือดาวพุธ จรพ้นจากมุมมรณะเข้าสู่มุมสุภะร่วมกับดาวอีกสี่ดวงคือดาวอาทิตย์ที่รออยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภา ดาวพฤหัสบดีที่รออยู่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษา ดาว มุตยูรออยู่ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาปีที่แล้วและที่สำคัญดาวที่รอแล้วอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เพราะนั้นเนี่ย ดาวพุธตามหลังเลยตามหลังไปดูอยู่ไปพบกับคณะผู้รอคอยเราอยู่แล้วเกื้อกูลหนุนเนื่องในเรือนสุภะสุภะในความหมายทางโหราศาสตร์แปลว่าจุดสว่างจุดเจิดจรัสจุดความหวังเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีกันตรวจเช็คกันได้คุณจะบังเกิดความหวังคุณจะมีความหวังและกำลังใจสิ่งที่คุณคิดจะเป็นรูปธรรมในการลงมือทำได้ตั้งแต่ปักนี้เป็นต้นไปนับตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมฟันธงครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง ไหว้พระราหูสี่ภาคภาคเหนือไปไหว้ที่คณะสะดือคณะสะดือเมืองคณะสะดือเมืองเนี่ยเดิมเนี่ยในอดีตเป็นพระคลังมหาสมบัติของพระแม่เจ้าจามเทวี ซึ่งเป็น พระมหากษัตริยาพระองค์แรกของหริภุญชัย เมื่อได้บริจาคสละวังสร้างวัดปัจจุบันจึงเป็นที่ทำการของคณะสะดือเมือง ผมได้สร้าง พระราหูประดิษฐานพร้อมทั้งพระแม่เจ้าประทับนั่งไว้คุณก็ไปกราบไปไหว้ไปสักการะภาคอีสานก็ไปสักการะพระราหูทรงครุฑที่วัดสาลอยจังหวัดนครราชสีมาและวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะเททองหล่อ องค์พระชัยเมืองสูงสี่เมตร หล่อพระเศรษฐีนวโกฏและหล่อองค์ยโมจำลองก็ไปเขียนแผ่นทองพาลูกพาหลานไปเขียนแผ่นทองอธิษฐานไว้ก่อนวันที่ยี่สิบสองหรือไปร่วมพิธีวันที่ยี่สิบสองผมไปบวงสรวงเททองกับพวกคุณนะครับยี่สิบสองพฤษภาคม ภาคใต้ไปไหว้ที่วัดนางพญานครศรีธรรมราชปากนคร นะครับมีพระราหูภาคกลางก็ลานเทพวัดเจ้าอามบางขุนนนท์ฝั่งธนนะครับนี่พระราหูสี่ภาคและควรจะปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นะครับหรือทำบุญบริจาคโลหิตเงี้ยได้หมดเลยนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งก็มีทั้งวัดเจ้าอาม วัดแคสุพรรณวัดสาลอยมีจุดให้ทำบุญอุทิศให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง การที่จะไปจุดเปิดดวงชะตา ต้องล้างอัปมงคลเสริมบุญราศีคุณก็ต้องใช้น้ำอบคันธมาศอันนี้ที่ผสมกับน้ำมนต์นับพันพิธีและน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศมีน้ำมนต์พระปริตด้วยจากนับพันพิธีด้วยเพราะนั้นเนี่ย เอาอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าให้สะอาดเอาขันบริสะอาดมาใส่น้ำจากก๊อกแล้วก็เหยาะน้ำอบคันธมาศกันไปสักห้าหยดเก้าหยดอธิษฐานสวดพระคาถาแล้วก็อาบตัวทุกวันนะครับเสริมบุญญาราศีเปิดดวงชะตาหาแหวนมหาเทพพระหริหระองค์นรสิงห์พระพิราบนะครับแล้วหากุมารเทพวัดแคไว้ติดตัว ให้ช่วยเฝ้าบ้านบ้างนะติดตัวบ้างกุมารเทพเนี่ยง่าย บูชาไว้ไม่ต้องเลี้ยงด้วยน้ำแดงนะไม่ต้องน้ำแดงน้ำแดงเดี๋ยวเบาหวานกินนะเราบอกว่าลูกเอ้ยมาเฝ้าบ้านมาช่วยให้เกิดโชคเกิดลาภพ่อแม่กินอะไรเอ็งอิ่มด้วยพ่อแม่ไปไหนมีความสุขเอ็งมีความสุขด้วยนะยามมีเคราะห์มีภัยช่วยด้วย <laughs> จะมีโชคลาภช่วยมาให้เห็นด้วย <laughs> อย่างเงี้ยไม่น่ากลัวนะเป็นกุมารเทพของวัดแคเนี่ยเอาไว้บูชานะให้เป็นมหามงคลเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ เป็นจุดเปิดดวงชะตาในรอบปีพลิกดวงจากร้ายกลายดีได้แก่ชาวราศีกันย์ฟันธงครับ